รูปแบบการจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนบ้านห้วยต้ม ไชยวงศาอุปถัมภ์ วิถีใหม่ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนบ้านห้วยต้มได้ใช้รูปแบบออนไลน์ ตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงมัธยมศึกษาปีที่ สาม ซึ่งคุณครูประจำชั้น ครูประจำวิชาจะมีช่องทางในการสื่อสารนักเรียน ผ่านแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น Facebook Google Meet หรือไลน์กลุ่ม ซึ่งทั้งสามช่องทางนี้ครูประจำชั้นจะได้สื่อสารกับนักเรียนในทุกวัน เพื่อให้นักเรียนได้รับการเรียนรู้อย่างเต็มกำลังตามความสามารถในช่วงสถานการณ์ดังกล่าว โรงเรียนของเราได้ใช้รูปแบบออนไลน์ผสมผสานกับรูปแบบอื่นๆตามความเหมาะสมของบริบทโรงเรียนค่ะ
คุณครูที่เคารพ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน แล้วก็เป็นการนำเสนอตัวเอง ดิฉันชื่อเด็กหญิงอ่ะสมมติครูเองแล้วกัน เด็กหญิงทิพยาพร กุณาโชรมรค่ะ วันนี้จะได้นำเสนอ เอ่อ การพูดในโอกาสต่างๆ ซึ่งเป็นตัวแทนของกลุ่มหนึ่งค่ะ ขอเชิญรับชมและรับฟังค่ะเงี้ยเป็นต้นนะคะ เป็นการพูดแนะนำตนเอง กล่าวทักทายคนอื่นก่อนนะคะ แล้วก็ข้อที่สอง กล่าวชื่อเรื่องของรายงานนะคะ ก็วันนี้จะมารายงานอะไรก็เหมือนที่ครูพูดไปนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามก็คือกล่าวถึงที่มาความสำคัญของหัวข้อรายงาน
He always go goes to sleep late.
Okay, very good. In the last one, number five. How often does your aunt play game?
น้าเล่นเกมบ่อยแค่ไหน
Okay.
She often plays game.
Okay, she often play game. Plays game นะ
อันนี้ โจทย์บอกว่ามี x กำลังสองนะ เขียนนี้ไปก่อน เมื่อกี้เราบอกว่า a x กำลังสอง บวก bx บวกสี่ อ่ะ ตอนนี้ a เราเป็นหนึ่งให้ a เป็นหนึ่ง ให้ a เป็นหนึ่งนะ จะได้ว่า a จะได้ว่า x กำลังสองเขากำหนด b มาเป็นแปดบวก แปด x บวกสี่ c คือสิบสองอ่ะ จะหา ข้างหลัง ตอนนี้พจน์หลังเราเป็นเลขสิบสองพจน์กลางเราเป็นเลขแปดดูแค่ตัวเลขนะ นะ หาซิ อะไรคูณกันอะไรนะ คูณกันได้สิบสองบวกกันได้แปดมีไหมอะไรคูณกันได้สิบสองบวกกันได้แปด อ่ะครูก็มาดูสิบสองก่อนนะสิบสองเกิดจากอะไรคูณกันได้บ้าง อ่ะ หนึ่งคูณสิบสองก็ได้สองคูณหกก็ได้สามคูณสี่ก็ได้อ่ะได้สิบสองหมดเลยทีนี้มีคู่ไหนที่บวกกันและได้แปดนักเรียน
สองคูณหก
อ่ะอันนี้ ตัวนี้
ลงมา สี่คือ
เลด่างทับทิม
เกล็ดด่างทับทิมนะคะเกล็ดเกล็ดด่างทับทิมจะมีลักษณะเป็นเกล็ดแบบนี้นะนักเรียนเห็นไหมแล้วก็เป็นสีม่วงๆนะคะ คุณแอนแคปแคปหน้าจอให้หนูด้วยนะ ค่ะเกล็ดด่างทับทิมเนาะแล้วก็บีกเกอร์ขนาดเท่าไหร่ลูก ห้าสิบมิลลิลิตร
ขนาดห้า
แต่ด้วยความที่เราอยู่ไกลกันนะคะถ้าห้าสิบมิลลิลิตรมันจะเล็กนิดเดียวเนาะอันนี้ครูใช้ เป็นคนชอบเผื่อค่ะครูใช้เท่าไหร่ลูก ห้าร้อยมิลลิลิตรนักเรียนเห็นตัวเลขไหมมันจะกลับซ้ายเป็นขวากล้องเนี้ย ห้าร้อยมิลลิลิตรนักเรียนเห็นไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
อ๋อเหรอ
ครับ
อ๋อโอเคโอเค
เห็น
เห็นปกติเลยใช่ไหมลูกโอเคห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะอ่ะเรามาดูวิธีการทดลองซิเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเขาทำไงลูก ข้อที่หนึ่งเขาทำไง
ใส่น้ำปริมาณสามสิบมิลลิลิตรลงในบีกเกอร์
อ่าใส่น้ำประมาณสามสิบมิลลิลิตรใช่ไหมถ้าเป็นขวดห้าร้อยมิลลิลิตรนักเรียนว่าครูจะใส่น้ำเท่าไหร่ดี
สามร้อย
เก่งมากค่ะบรรจงบวกหนึ่งค่ะ อากดไปเก่งมากค่ะบรรจงเลิศค่ะ
ตัวสร้างเมื่อกี้ที่ครูพูดก็คือกดเครื่องหมายบวกตรง สี่เหลี่ยมสีส้มๆตรงนี้ใช่ไหมนะคะมันก็จะปรากฏหน้าจอต่อไปก็คือปรากฏหน้าจอที่มันเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะลักษณะแบบนี้ก็คือในเรื่องของอัตราส่วน หน้าจอนะคะที่ครูบอกว่าให้พวกเราเลือกนะคะมันก็จะมีตั้งแต่สิบหกต่อเก้าและเก้าสิบเก้าต่อสิบหกตัวนี้ก็คือหน้าจอปกติของโทรศัพท์มือถือของเราเพราะปกติแล้วเวลาเราตัดต่อวิดีโอในตัวของ KineMaster ตรงนี้เราก็จะใช้ในเรื่องของการ ตัดต่อผ่านโทรศัพท์มือถือใช่ไหมคะแล้วก็เลือกนะคะส่วนมากเลยนะคะที่นิยม ใช้ก็คือตัวสิบหกต่อเก้านะคะสิบหกต่อเก้าตรงนี้นะคะให้เรียนเลือกตรงนี้นะ อันนี้ครูก็จะพูดถึงคร่าวๆไปนะคะ เราจะไม่ทำพร้อมกันเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จครูอธิบายเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ให้พวกเราลองทำดูแล้วส่งงานมาให้ครูนะคะ โดยการตัดต่อนะคะก็คือคลิปแรกนะคะ คลิปแรกก็คือในเรื่องของการแนะนำตัวเองนะคะ แนะนำตัวเอง แล้วก็อีกอันนึงนะคะ ก็เลือกจะทำอะไรก็ได้ตัดต่ออะไรก็ได้ให้มันให้มันให้มันต่อ
เหล่านี้ก็จะมีในส่วนของ ความรู้สึกอยู่ในเอ่อมีความรู้สึกอยู่ในตัวเส้นด้วย เรามาดูว่าเส้นแต่ละเส้นเนี่ย มันให้ความรู้สึกยังไง นี่คือเส้นตรงแนวตั้งหรือว่าเส้นดิ่งนั่นเอง เส้นตรงแนวตั้งให้ความรู้สึก ยังไงนักเรียนมั่นคงแข็งแรง
มั่นคงครับ มั่นคง
แนวนอนล่ะ ในนี้บอกว่าไงให้ความรู้สึกไงเส้นตรงแนวนอน
นิ่ง ดูกว้าง
ลักษณะสังคมไทยนะครับ สังคมไทยเป็นสังคมที่มีเอกลักษณ์ และ มีปัจจัยหลายอย่างที่ประสาน ให้ทุกกลุ่มชนอาศัยอยู่ร่วมกัน มีความร่วมมือ สร้างความสมานฉันท์และอยู่ร่วมกันได้อย่างปกติสุขนะครับ เช่น มีการให้ความเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ มีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาหลัก มีความรักในถิ่นฐานบ้านเกิดของตน รักความเป็นอิสระ และมีเสรีภาพส่วนบุคคล เป็นสังคมเกษตรกรรม มีความยึดมั่นในประเพณีและวัฒนธรรม
อ่ะโอเคนะคะ พร้อมนะคะ เราจะเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันแล้วนะคะ วันนี้เรื่องของคำนามนะคะคำนามอย่างที่เราฟังเพลงไปแล้วมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้าประเภทนะคะ แต่วันนี้นะคะคุณครูจะสอนก่อนสองประเภทนะคะ
กรณีว่าจะมา โทรศัพท์
แล้วชั่วโมงต่อไปก็จะสอนที่เหลืออีกสามประเภทนะคะ อ่ะมาตั้งแต่เรียนมา
เนี่ย แกจะคืนนะ
รู้จักมันไหมคำนามอ่ะ ใครพอจะรู้จักคำนามที่นักเรียนพบเจอในชีวิตประจำวันบ้างบอกครูมาหน่อยสิ
ค่ะได้ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เด็กๆจ๋า
แล้วก็เข้าไปสอนนี่ มันเป็นข้อไหนครับ
เข้าห้องแจ้ง
อ๋อค่ะ
ข่าวสารนะคะ แล้วครูก็สร้างขึ้นมา คุณวาสนาปิดไมค์ด้วยค่ะ
อะไรลูก
เดี๋ยวก็ เข้าใหม่นี่อันแบบได้ปิดไปสักเครื่อง
ใช่
ลบใช่ไหมอ่าคัดใหม่
อ่าทบทวนเรื่องของจำนวนเต็มนิดหนึ่งนะครับอ่า ถ้าเขาพูดถึงจำนวนเต็มตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ จำนวนเต็ม เนี่ยจำนวนเต็มเนี่ย อ่ามีเต็มอะไรบ้างครับ เต็มอะไรบ้าง
เต็มบวกเต็มลบครับ
อ่าเต็ม บวก เต็ม
เต็มบวกเต็มลบ
ลบ แล้วก็ ศูนย์ใช่ไหมครับ อ่าถ้าพูดถึงเส้นจำนวนนะครับเส้นจำนวนนะปุ๊บตรงเนี้ยเห็นไหมครับเส้นเนี้ย นะครับ เส้น เส้นจำนวนเต็มนะครับ ตรงกลางจะเป็น ศูนย์ใช่ไหมครับด้านขวาเราจะเป็นจำนวนเต็มอะไรครับ ด้านขวามือ
เต็มบวกครับ
อ่าต่อไปต่อจากศูนย์คือเลขอะไรครับ หนึ่ง
กล้าพูดเนาะ
ครับผม
Today ค่ะ today uh, after after we stop learning, we have to say goodbye to each other. เราจะ say goodbye ให้กันนะคะ แล้วก็ see you next time พร้อมกันนะคะ Thank you teacher ก่อนเนาะ เหมือนที่เราเคยเรียนในห้อง อ่ะพูดพร้อมกัน Thank you teacher แล้วก็ see you next time. Next time. Goodbye.
Thank you.
Thank you. Teacher. See you.
See you next time.